เสรีประชาธิปไตยไม่ใช่จะไปทำสิ่งที่มันก้าวร้าว และเสรีประชาธิปไตยไม่ใช่จะไปทำสิ่งที่พ่อแม่ไม่สั่งสอนมา ฉันเห็นว่าเป็นเด็กเยาวชนนะฉันจะบอกให้นะรู้จักฉลาดมั่งสิ
หลังจากม็อบทะลุวังได้มีการบุกป่วนพรรคเพื่อไทยหลังแถลงจับมือกับพรรคภูมิใจไทยจะตั้งรัฐบาลทั้งมีการพ่นสเปรย์ด่าและมีการตะโกนด่าหยาบคายและมีการขวางรถเข้าออกจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากต่อมาดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้มีการไลฟ์สดผ่านทาง TikTok พูดถึงม็อบทะลุวังว่าเสรีประชาธิปไตยไม่ใช่จะไปทำสิ่งที่มันก้าวร้าวเสรีประชาธิปไตยไม่ใช่จะไปทำสิ่งที่พ่อแม่ไม่สั่งสอนมาเสรีประชาธิปไตยคือสามารถที่จะพูดอธิบายแล้วก็แสดงออกแต่ถ้าจะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์จะต้องไม่ลุกล้ำสิทธิ์คนอื่นจะต้องไม่เป็นการบุกรุกและจะต้องไม่เป็นการทำร้ายสถานที่และทำลายทรัพย์สินราชการและจะต้องไม่เป็นลักษณะของการดูหมิ่นดูแคลนหรือว่าอาฆาตมาตร้ายหรือไปกระทำต่อบุคคลอื่นในลักษณะที่เข้าข่ายทั้งหมิ่นประมาทและเข้าข่ายทั้งการทำร้ายร่างกายอย่าไปทำกิจกรรมของเราไปแต่อย่าไปทำกิจกรรมในลักษณะแบบนั้นน้องๆพี่จะบอกให้นะไม่ได้อาบน้ำร้อนมาก่อนไม่เคยทำอะไรประเภทอย่างนี้มาก่อนฉันจะไม่สอนพวกเธอแบบนี้เลยนะจะบอกให้ฉันเห็นว่าเป็นเด็กเยาวชนนะฉันจะบอกให้นะรู้จักฉลาดบ้างสิโดยหลังจากคลิปนะคะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเช่นดร.พูดดีและถูกต้องค่ะเป็นห่วงเยาวชนที่หลงเชื่อคนง่ายโดยขาดสติจนลืมรากเหง้าของไทยผู้ใหญ่ควรรีบแก้ไขนะคะเสรีเกินไร้ขอบเขตจริงๆดร.พูดดีสอนดีแต่เด็กเกเรที่ถูกหลอกใช้คงไม่สำนึกถ้าสำนึกก็ได้อยู่ในที่คุมขังสอนกระบือให้เดินยังรู้เรื่องมากกว่าค่ะน้อยคนที่จะเข้าใจคำว่าเสรีประชาธิปไตยทุกอย่างมีเสรีภาพที่อยู่ในกรอบเท่านั้นนอกจากนี้ค่ะยังพบว่าที่ปรึกษาของ Human Rights Watch ซึ่งเป็นองค์กร NGO ที่ส่งเสริมสิทธิมนุษยชนก็ยังได้มีการออกมาจี้ให้ด้อมทะลุวังขอโทษโดยมีการชี้ว่าเป็นพฤติกรรมที่รุนแรงไม่ใช่การแสดงออกอย่างสันติและจะทำให้เสียแนวร่วมเสียความคุ้มครองภายใต้กติกาสากลโดยนายสุนัยผาสุขที่ปรึกษา Human Rights Watch ประเทศไทยได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Twitter บอกว่าควรขอโทษและรับปากว่าจะไม่ทำอีกพฤติกรรมรุนแรงของทะลุวังที่ไปประท้วงการจับมือระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยล้ำเส้นการแสดงออกอย่างสันติไม่ใช่แค่ทำให้เสียแนวร่วมและการยอมรับจากสังคมในประเทศแต่ยังเสียความคุ้มครองภายใต้กติกาสากลที่เคยได้รับในฐานะนักปกป้องสิทธิมนุษยชนซึ่งที่ผ่านมาเป็นปัจจัยสำคัญช่วยคุ้มครองเวลาถูกรัฐเล่นงานด้วยมาตราต่่างๆ ซึ่งต่อมาค่ะก็มีคนรีทวิตนี้เป็นจำนวนมาก และเข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่น มันดูขยะมากครับ อยากทำมากให้ไปทำเองที่บ้าน แล้วอัพโซเชียลเองจะดีกว่าครับ กระทบคนอื่นทำให้คนรุ่นใหม่ดูแย่ ถ้านักกิจกรรมอีกฝั่งไปกระทำพฤติกรรมเดียวกันกับพรรคที่คุณสนับสนุน มันเป็นการละเมิดสิทธิ์ค่ะ ไม่มีข้ออ้างเรื่องรัฐเผด็จการ แล้วประชาธิปไตยที่เรียกร้องบนกติกาแบบนี้น้องๆมีสิทธิ์ที่จะแสดงพฤติกรรมแบบนี้หรอคะ แค่เลิกเติมเงินก็หยุดแล้วเนาะ ฝากให้คิดพิจารณาท่านผู้ปกครองทั้งหลายด้วยนะครับ